ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีข่าวลือแต่งงานออกมาตลอดๆสำหรับคู่ของสาวเจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณและหนุ่มมิกกี้ แต่เวลาเจอฝ่ายหญิงที่ไรก็ยังไม่บอกสักทีว่าเป็นเมื่อไหร่อะไรยังไง ล่าสุดหลังจากที่ควงกันไปสวีทที่ LA ก็ดูเหมือนจะเป็นการคอนเฟิร์มข่าวดีแล้วล่ะค่ะ เมื่อเพื่อนซี้อย่างสาวนานา โพสต์ภาพขณะวิดีโอคอลกับทั้งคู่ พร้อมแคปชั่น She say yes ส่วนสาวเจนนี่ก็ลงรูปขณะที่หนุ่มมิกกี้กำลังคุกเข่าสวมแหวน พร้อมแคปชั่นหวานๆ I say yes to the love of my life โดยมีแฟนๆ และเพื่อนๆ เข้าไปแสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมาก งานนี้สงสัยกลับมาต้องประกาศเลิกแต่งสักทีแล้วล่ะค่ะสาวเจนนี่